วิ่งแล้วปวดเข่าด้านในหนึ่งในอาการบาดเจ็บที่มีโอกาสเกิดขึ้นได้บ่อยที่สุด เคยเป็นไหมคะ เวลาวิ่งอยู่ดีๆ ก็เจ็บแปล๊บๆบริเวณเข่าด้านใน ลักษณะนี้เราอาจจะเกิดการบาดเจ็บบริเวณ medial collateral ligament นั่นก็คือเส้นเอ็นที่ทำหน้าที่พยุงไม่ให้เข่าบิดเข้าด้านในมากเกินไป ซึ่งสาเหตุส่วนใหญ่ที่ทำให้เจ้าตัว MCL นี้นะคะ เกิดการบาดเจ็บนั่นก็เป็นเพราะว่ามีแรง valgus stress นะคะ มากระทำบริเวณหัวเข่ายกตัวอย่างเช่น มีแรงกระแทกจากเข่าด้านนอกโดยตรงแบบนี้ ซึ่งการบาดเจ็บแบบนี้ก็มีโอกาสเกิดขึ้นได้ในกีฬาหลายประเภทเลยไม่ใช่แค่การวิ่ง ยกตัวอย่างเช่น นักฟุตบอล สกี รักบี้ ฮอกกี้ ซึ่งการบาดเจ็บก็แบ่งเป็น 3 ระดับ เกรดที่ 1 เส้นเอ็นมีการยืดหรือมีการฉีกขาดเล็กน้อย เกรดที่ 2 เส้นเอ็นมีการฉีกขาดมากขึ้น เข่าเริ่มไม่มั่นคง และเกรดที่ 3 เส้นเอ็นฉีกขาดรุนแรง เข่าคลอนมากกว่า 10 มิล การรักษาเบื้องต้นนะคะ ให้ทำการประคบเย็นเพื่อลดการอักเสบ ลดการใช้งานร่วมกับการทำกายภาพบำบัดรอให้อาการดีขึ้น แต่ถ้าในกรณีที่มีอาการบาดเจ็บรุนแรงนะคะ อาจจะต้องมีการใส่เฝือกและใช้อุปกรณ์ดามเข่านะคะ ใครเคยมีประสบการณ์เอ็นข้างเข่าด้านในบาดเจ็บแบบนี้บ้าง คอมเมนต์มาคุยกันหน่อย